สวัสดีค่ะ วันนี้วันฮาโลวีนช่องของเรา MGC จะไม่เล่าเรื่องผีก็คงจะเป็นเรื่องแปลก แต่ว่าวันนี้เราจะไม่เล่าเรื่องผี แต่เราจะเล่าเหตุการณ์ก่อนที่จะเป็นผี เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นผีนะคะ เรื่องนี้มีชื่อว่าเป็นหรือตายแค่ชั่วพริบตา อันนี้เอามาจากอีบุ๊กนะคะ ในเรื่องชื่อเป็นหรือตายแค่ชั่วพริบตาจากสำนักพิมพ์เอริเซียค่ะ เรื่องที่หนึ่งชื่อเรื่องว่าของแข็ง ผู้เขียนเนี่ยรับฟังมาอีกทีหนึ่งผู้เขียนไม่ได้ประสบหรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าผู้เขียนเนี่ยรับฟังมาจากน้องที่ทำงานมูลนิธิมาอีกทอดหนึ่งแล้วก็เลยเอามาถ่ายทอดให้พวกเราทุกคนได้อ่านและได้ฟังกันนะคะ หนังสือเนี่ย